แล้ว เอ็งได้อะไร ฮะ ได้อะไร ครับพบกับช่องชูลูกอีสานครับ วันนี้ น้องเหลาได้อะไรครับมาจากบ้านนะ สงสัยจะปลาทูแน่นอน <laughs> นะครับ ทีมงานโท.1อีกเหมือนเดิมนะครับ ช่วงเช้าครับ หนาวมากเลย พบกับทีมงานโท.1นะครับ หนาวเนี่ยครับ รถดำก็ 4-5 คัน หนาวมากครับวันนี้ <laughs> ทำอะไรอ่ะ โอ้ เอ้ย เอ้ย กินกาแฟในเช้าครับอาจารย์โอ
ไม่หนาว ไม่เคยหนาว
ไม่หนาวแค่คางสั่น
ต้มน้ำอาบเลย
ตอนนี้เหลือแค่12 องศา ไม่เคยหนาวเลย
สองครึ่งเลยท่อง
เราเอาปลาทูมาฝาก
ตามเลยกระบาล
เฮ้ยข้าวอันนี้เหลือเยอะอยู่
เฮ้ยข้าวเดี๋ยวอยู่ข้าวเหลือเยอะ เช็คเช็คอะไรเติมน้ำมัน
หนาวมาก
นี่
นี่หมายถึงไงน้ำหม้อน้ำอ่ะเติมน้ำ
เจ๊งหมดแล้วจันเราเจ๊งวานแล้ว
คือเหมือนเดิมไหลออก
ได้ไหม
เปิดดูอยู่
ก็แต่เราเจ๊งวานแล้วตอนเย็นอ่ะ
ตอนเย็นแต่มันไม่ได้ย้ายเลยที่อีกทีนึงก็เติมน้ำเดียวมาน้ำกันเลย
เราบอกว่า ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
ไม่หนาว
<laughs>
มันหนาว
ต้องได้อะไรกิน
ตามมันมากกว่าอีก
ข้าว
ตามเรากลัวแล้ว
<laughs> ทงของข้าวครับ เดี๋ยวเช็ครถก่อนครับ มาดูเจ้าสมพงษ์นะครับ ว่าจะกินน้ำไหม หนาวมากครับหนาวมาก อู้ลมแรงมากเลย โอ้ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับทำงานทั้งวัน นิดนึง ดูน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องก็ปกติครับ ไม่กินน้ำมันเครื่องเลย นานๆเติมทีฮะ โอ้เย่ นี่ครับ เจ้าคุณปู ทีมงานผิงไฟแต่เช้าเลยครับ จันตะตื่นแล้ว ต่อตะดับชิ่ง นี่ครับ ก็จะให้น้องเหลาเติมน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ถอดตัวเนี้ย เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ถ้างั้นก็ ไม่เป็นครับ ฝึกขับอย่างเดียวแต่เช็ครถไม่เป็นก็ ไม่ได้นะครับ <coughs> ขาดหมดเลยไหม ดู ไม่มีอยู่ในหลอดเลย ดูนะครับ แห้งหมดเลย โอ้หนาวชิบหายเลย เมื่อกี้ได้อะไรมาปลาทู ทำอะไรปนน้ำพริก <laughs> เราบอกว่าไม่รู้ แล้วแต่คุณ <laughs> โอ้พบกับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ฝากติดตามไปทางคลิป ชูลูกอีสานด้วยนะครับ กับเหล่าน้อยนะครับ ผมก็จะถ่ายน้องเหลาตลอดเลยนะครับ ดูการเจริญเติบโตของน้องเหลา <laughs> จารบีก็ยังไม่ได้อัดนะเนี่ยเดี๋ยวพี่อัดเอง มือเย็นหมดแล้ว ชาเลย ดึงออก นั่นแหละ อยากกินกาแฟ ทำไมไม่ซื้อจ้ะ เอ๊ะเหมือนมีคนฝากให้ซื้ออะไรมาเลยลืมอีกแล้วนะนี่ โอ้หมดเกลี้ยงเลยเบาๆเทเบาๆอย่าให้มันกระตุก ผมว่ามันให้ลิงไม่พอ โอ้สวยแล้ว
มาแล้วให้ตาลค่อยๆเก็บลงไปอ่ะ เก็บเร็ว
พี่โอ ให้เท่าแก่ซื้อน้ำมันไฮดรอลิกมาด้วย
ซื้อมาแล้วนี่อะไรตั้งอยู่นั่น
หมดแล้ว
ฮะ
ยังอยู่รถแกหรือเปล่าวะ
ซื้ออีก
เออมันอยู่บนรถตรงนี้
โอ้นะวันนั้นเราเติมเราไปมันรถแกเนาะใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่
แกลลอนหนึ่ง
แกซื้อมาวันนั้นผมเติมแล้ว
หมดเลยบ่
หมดเลย
เมื่อวานนี้ก็หมดแล้ว
หมดอีกแล้วนี่
ว่ามันรั่วแรงดิ
ครับ ขึ้นมาแค่นี้เอง
โอ้อันตรายเลย
เติมเมื่อกี้
อันตรายเลยล่ะ
แล้วมันทำให้ปั๊มรั่ว
ครับ
ทำให้สายแตกเพราะว่ามีแต่อากาศไง
ครับนั่นแหละ
มันไม่มีน้ำมันเดิน
แค่เพียงอากาศ
เดี๋ยวแกไปซื้อสายเดี๋ยวแกลืมอีกนะเดี๋ยวก็ต้องไปอีก
ก็บอกเลยพี่
อ้าว มาไงครับโอ้โหนั่งอยู่ตรงนี้ไปรู้ไปไหนแล้วโอ้โหแล้วใครมาตั้งตรงนี้วะ
ตีไม่ใช่
ไม่มีโทรศัพท์ถ่ายได้ไงพี่
การจะตีไม่ใช่เนี่ย
เออสวัสดีครับ นี่เดี๋ยวเขาก็ถามหาว่าขากล้องเขาอยู่ไหน
ครับพี่โอ
ไปไม่ได้ก็จะถ่ายไม่ได้นี่สต็อปก่อน
ครับ นี่นะ แบตเสื่อมครับ พี่ตะ เห็นผีไหมคืน พี่ตะว่าไม่เจอครับ เยอะไหมเหรอ ต้องเช็คความเรียบร้อยก่อน ได้อยู่แค่นี้ นะเรื่อยๆ โอ้
ประมาณสัก15 นาทีดับเครื่องได้
เนี่ยครับโท.1 รถพี่อ้ำนะ แบตหมด ต้องปั่นทุกเช้า ครับสำหรับทริปนี้ก็ ฝากแค่นี้ก่อนนะครับเพราะ ต้องเช็ครถต่อนะครับ ทริปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ